สวัสดีค่ะ พบกับช่องนุ่นสิคะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นกระเป๋ารุ่นแบบสุดฮิตที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้เลยนะคะ ก็คือ Balenciaga นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่านี่ อันนี้เขาชื่อว่ารุ่น Le Cagole นั่นเอง ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไซส์นี้นะคะก็คือเป็นไซส์สุดฮิตด้วยนะคะ ก็คือไซส์ XS นั่นเอง มันจะมีไซส์ S ด้วยนะ ก็คือจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าความโดดเด่นของรุ่นนี้ตอนนี้นะคะ ก็คือสะพายแล้วรู้สึกแบบเท่เก๋แล้วก็เข้ากับชุดได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายสะดวกถามว่าไซส์ XS เล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ก็ยังแบบมีความจุแบบใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้าถามว่าใส่อะไรได้บ้างพาสปอร์ตก็คือใส่ได้สบายๆเลย โทรศัพท์มือถือใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ แล้วเขาก็ยังทำออกมาแบบหลากหลายสีสันน่ารักมากๆนะ ก็แบบว่าเข้ากับหลายลุคมากๆเลยนะคะ อันนี้นะต้องบอกว่าเขาไม่ได้ผลิตเฉพาะหนังนะ จริง ๆเขามีแบบยีนด้วยนะคะ แต่ว่าหามาให้ดูไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่ายีนแบบหายากมากๆนะคะ แล้วราคาก็คือพุ่งแบบพุ่งแรงเลย ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ราคากำลังขึ้นเลยนะคะ ของแบรนด์นี้ตอนนี้นะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาสะพายให้ดูสำหรับอันนี้นะ เวลาสะพายก็คือจะได้ลุคแบบประมาณนี้เท่ๆนะคะ ใช้สีดำอันนี้นะคะเป็นสีเขียวที่เป็นแบบสีเขียวแบบสะท้อนแสงนะ ก็จะได้ลุคแบบเก๋ๆนะ แล้วก็มีความแบบแซ่บๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังทำสีที่แบบว่าออกจากพาสเทลพาสเทลนะทำออกมาแบบน่ารักเอาไว้ให้แบบสาวๆหวานๆหรือว่าแบบชอบแบบใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะสะพายได้ แล้วก็ยังมีความแบบมุ้งมิ้งน่ารักอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบสีประมาณนี้ แบบนี้นะคะ ก็คือสีม่วง สีม่วงแบบพาสเทล แล้วก็สีนี้ นี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเขียวปะแบบประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่ามันคือคือเขียวโทนไหน มันเขียวปะหรือว่าฟ้า ฟ้า <laughs> ไม่รู้ เออ ไม่รู้ว่าสีประมาณไหน แต่มันเป็นสีแบบโทนพาสเทลนะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆ จะมีสีโทนชมพูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็คือน่ารักหมดเลย แล้วก็หนังของเขานะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ทำหนังออกมาแบบสองแบบก็คือเป็นหนังแบบนี้ ที่จะปั๊มลาย clock นะคะ น้องปั๊มลาย clock ก็จะมีความแบบดูดูแพงขึ้น หรือว่าใครที่แบบว่าชอบเรียบๆนะคะ ก็เป็นหนังแบบนี้ก็ได้ ที่เป็นหนังแบบหนังยับๆของตัว Balenciaga เขาเลยแบบนี้ ในเรื่องของหมุดนะคะ หมุดก็คือทำออกมาแบบสองสีด้วยกันนะ มันจะมีสีแบบสีเงินเงินแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็นสีทอง นี่สีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นแบบพิเศษด้วยนะ ที่มันจะเป็นแบบคริสตัลนะคะ น่ารักมาก มันจะมีแบบว่าคริสตัลที่เป็นเฉพาะหมุดนะ แล้วก็จะมีที่เป็นคริสตัลทั้งใบด้วยนะ ต้องบอกว่าคริสตัลทั้งใบนี่คือปังไม่ไหว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีมาให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูนะคะ เราก็จะเห็นแบบว่าเซเลบริตี้ใช้กันนะแบบน่ารักมาก นี่สำหรับอันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นคริสตัลจะมีทุกจุดแบบนี้เลย ทั้งใบแบบนี้เวลาสะพายก็คือจะเก๋แล้วก็เด่น ก็สวยหรูแพงนะคะ เดี๋ยวปรับสายให้ดู ไซส์นี้ฮิตเพราะว่ามันสามารถแบบปรับสายเป็น cross body ได้นะคะ จริงๆสายเขายาวมากเลยนะตรงเนี้ย รูปรับสายเนี่ยหนึ่งฝั่งเขามีถึง สิบเอ็ด รูนะคะสำหรับด้านหน้านะ ด้านหลังตรงเนี้ยก็คือได้อีก สิบเอ็ด รูนะคะ ก็คือเยอะมากสำหรับใครที่ชอบสายยาวสายสั้นก็คือปรับได้ทุกแบบ หรือว่าใครที่แบบว่าชอบแบบสายเขาเรียกว่าสายประมาณไหนอะที่เป็นแบบ shoulder bag แบบลงมาตรงเอวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือปรับได้ทุกอย่างตามใจชอบเลยนะ เดี๋ยวปรับให้ดูจริงๆวิธีการปรับก็คือง่ายมากคือแบบแค่เปิดขึ้นแบบนี้ เสียบรูแค่นั้นเองนะคะ เขาทำรูไว้แบบหลวมๆใหญ่ๆเลยนะทำให้แบบเราเสียบได้ง่ายอะ buckle เขาก็ค่อนข้างใหญ่นะ ก็คือไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะคะ คือสามารถทำได้เลย อันนี้เดี๋ยวนุ่นปรับไว้แบบยาวสุดเลยนะ เพราะว่าจะ cross body ให้ดูนะคะ นี่สายก็จะยาวแบบนี้ cross ได้เลย แบบนี้ หรือว่าใครแบบว่าชอบสะพายข้างก็ได้นะ แบบยาวๆแบบนี้ ก็คือได้เหมือนกันนะคะ ก็คือน้องแบบปรับได้หลายแบบนะคะ น้องก็เลยแบบฮิตสุดๆ แล้วคือใบไม่ใหญ่เกินไปแต่ว่าจุนะรับรองเลย นี่แล้วก็น้องก็คือน้ำหนักแบบเบานะคะ สามารถใช้ได้แบบไม่รู้สึกว่าหนักอะไรนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เพราะว่ารู้สึกว่าน้องพังยาก ต้องบอกว่า Balenciaga เป็นกระเป๋าที่พังยากมากจริงๆนะ ต้องบอกแบบนั้นเลย แล้วเขาทำให้ดูแบบคลาสสิกเนาะใช้ยังไงก็ดูไม่เก่านะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่าฮิตที่สุด เดี๋ยวจะสะพายให้ดูทุกสีเลยนะคะ